อนาคตของเรามาในรูปแบบของปัจจุบัน หนังสือ Good Vibe นะคะ พูดไว้ดีมากนะคะ เขาบอกว่าเวลาของเรามีเพียงแค่ตอนนี้เท่านั้น เพราะว่าอดีตนะคะมันผ่านไปแล้ว ไม่ว่าเราจะคิดถึงมันกี่ครั้งนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้แล้วส่วนอนาคตนะคะ คือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ แต่ว่าตัวเราเนี่ยมักเอาตัวเองไปอยู่ในที่นั่นเสมอนะคะ อาจจะไปอยู่ด้วยความกังวล ความกลัวนะคะ ความรู้สึกคิดวาดฝันไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทั้งที่เวลาความจริงแล้วมันจะมีเพียงแค่ตอนนี้เท่านั้น เช่นนะคะ หลายๆคนหลงคิดว่าในอนาคตถ้าเราประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มีเงินมากพอนะคะ หรือว่ามีใครสักคนเข้าใจได้คู่ชีวิตที่ดีนะคะ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปชีวิตเราจะมีความสุขนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่จะทำให้อนาคตมันเกิดขึ้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับพลังงานปัจจุบันของเราต่างหาก เพราะอนาคตนะคะไม่ได้มาในรูปแบบของวันพรุ่งนี้นะคะ แต่มาในรูปแบบของความคิดความรู้สึกนะคะ แล้วก็การลงมือทำในตอนนี้นะคะ ถ้าเรานะคะอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ตัวนะคะ แล้วการกระทำทุกลมหายใจของเราที่ได้ลงมือทำเนี่ยนะคะ จะเป็นพลังที่สร้างอนาคตของเราให้ดีขึ้นได้เองอัตโนมัติ ดังนั้นนะคะ กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งนะคะ หรือพยายามกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึงนะคะ หรือว่าหันมองในอดีตนะคะ เรื่องที่ผิดพลาดเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะเวลาของเรามีเพียงแค่ตอนนี้ เวลานี้เท่านั้นค่ะ